สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ มารีวิวอุลตร้าแมนเทอรานอยด์ฮะก็ แบบ ชัดหรือเปล่า น่าจะไม่ชัดนะ ก็ ก็สวยสีสวยกัน ดูดีนะสี ส่วนแขนอะไรพวกนี้ขยับไปมาได้ ขยับได้ทุกทิศเลย โอ้ย นี่ฮะก็ได้เลย ข้างนี้ก็เหมือนกันนะ ส่วนอันนี้ก็ แกะได้เหมือนกันนะแป๊บนึงนะ น่าจะชัดโอ้ ชัดนะ ก็แป๊บนึงนะครับก็ แป๊บนะขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ นี่มันก็หมุนได้นะ หมุนได้จริง หมุนได้ จริงๆมันหมุนได้อีกนี่แหละแต่ว่าผมถือโทรศัพท์อยู่ไงมันก็เลยหมุนได้แค่นี้ก็ คือถ้าใช้อีกมืออีกข้างนึงหมุนอีกอะมันก็โทรศัพท์มันก็ตกกว่านะก็ ใช้มือเดียวหมุนนี่แหละเพราะว่า เอาเพราะว่าถือโทรศัพท์อยู่นะก็ ส่วนนี้มันก็เป็นการ์ดการ์ดไม่ใช่การ์ดสิไม่ใช่ว่าการ์ดก็ อุลตร้าแมนเทอรานอยนะก็ นั่นน่ะก็ ภาพมันจะไม่ชัดนะครับก็ขอโทษด้วยนะส่วนข้างในก็ นี่นะ ฮะ เทอรานอยเดี๋ยวให้ดู ลวดลายนะ คือเทอรานอยมาจากเรื่องอุลตร้าแมนไดนานะสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย